สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราด้วยนะครับ หลังจากที่ทางทีมงานต่อทรัพย์นะครับได้ทำการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็คือ ผลิตภัณฑ์บำรุงแล้วก็รักษาหน้ายางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้ายางไตนึ่งนะครับ หรือว่า ยางที่ไม่ค่อยออกนะครับ โรคที่เกี่ยวกับยางพารา เชื่อว่าเกษตรกรหลาย ๆ ท่านนะครับ พบเจอแล้วก็มีปัญหา กับ ยางไม่ค่อยออกหรือยางตายนึ่งนะครับ ข่าวดีมาแล้วนะครับ ทางทีมงานต่อทรัพย์ของเรานะครับ มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มานำเสนอ เป็นบำรุงรักษาหน้ายาง นะครับ ไม่มีสารเคมีนะครับ ไม่ได้ใช้ยาเร่งแต่อย่างใดออร์แกนิก 100%นะครับ ยินดีที่จะให้ทุกท่านทดลอง แล้วก็นำไปทดลองใช้นะครับ ไม่ขายนะครับ ขวดนี้ไม่ขาย แจกฟรีนะครับ 1 ชุดนะครับ มี 5 ขวดให้ทุกท่านได้ เอาไปทดลองใช้ดูนะครับ ไม่ขายนะครับ ย้ำว่าไม่ขายแจกฟรีนะครับ ขอแค่ค่าจัดส่งเท่านั้นเอง สนใจติดต่อกันมาได้ครับผม